สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์ม Channel ค่ะ อี พี นี้นะคะ เราจะโชว์การรีดน้ำเชื้อให้ดูอีกรอบนึงเนาะ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ที่เราฝึกแล้วนะคะ ขึ้นหุ่นคล่องแล้วเนาะ เนี่ยเปิดประตูให้มันมันก็จะเดินไปคอก เขาเรียกว่าคอกรีดเนาะ คอกแยกต่างหากนะคะ หมายถึงคอกที่มันนอนกับคอกที่รีดน้ำเชื้อเราแยกไว้ต่างหากนะคะ เป็นคอกเฉพาะนะคะ นี่ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์แลนเลสเลือดร้อยเนาะ วันนี้เราจะรีดนะคะ มีคนสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวเขาจะมารับหน้าฟาร์ม เดี๋ยวเราจะรีดให้ดู พ่อพันธุ์ตัวนี้นะคะ เราฝึกขึ้นหุ่นคล่องแล้วเนาะ พอเห็นหุ่นมันก็จะกระโดดขึ้นหุ่นดัมมี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ฝึกง่ายนะคะ ฝึกครั้งเดียวเนาะ แล้วก็ครั้งต่อมามันก็กระโดดขึ้นหุ่นเลยนะคะ มิสเตอร์ออเรนจ์ อ๋อ ไม่ใช่ มิสเตอร์ไวท์ หลงซือหลงซือ <laughs> นี่เป็นแลนเลือดร้อยของเรานะ แต่แบบหูมันไม่ปกนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่รับประกันว่ามันเป็นเลือดร้อยนะคะ <laughs> อันนี้นะคะ มันชักเดือยออกมาแล้วนะคะ เราก็รัดให้แน่นเลยนะ อย่าให้มันหลุด แล้วเดือยมันก็จะพุ่งออกมาเลยนะคะ โดยอัตโนมัตินะ นี่ ง่ายๆนะคะ ไม่นานตัวนี้แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็จะลงเนาะ หมูพ่อพันธุ์ทุกตัวในฟาร์มนะคะ เราซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยจะเป็นคนฝึกเองนะ เราอยากให้ทุกคนเนาะทำเป็นเนาะ อย่างเราอ่ะเป็นผู้หญิงเรายังฝึกได้เลยนะคะ นี่ง่ายๆ เพราะว่าปกติจะเห็นเฉพาะผู้ชายเนาะที่รีดน้ำเชื้อส่วนมากนะคะ นี่ อันนี้เรา มันฝึกง่ายนะตัวนี้แต่นานอยู่นะคะ กว่าที่มันจะขึ้นหุ่นช่วงที่มัน เจ็ดแปด เดือนนะคะ นี่ อู้ น้ำเชื้อพุ่งนะคะ ใส่กางเกงเลย <laughs> ตัวนี้ใช้เวลารีดนานประมาณ ห้า นาทีค่ะ กว่าจะเสร็จ แต่เราตัดต่อคลิปเนาะให้มันสั้นนะ จะได้ดูเร็วขึ้นนะคะ พอหมูเริ่มเสร็จนะคะ มันจะชักเดือยเข้าเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูเนาะ เนี่ยค่ะ เดือยมันก็จะเข้าไปเองนะคะ ก็ปล่อยเสร็จแล้วนะ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยหมูกลับคอกเลยนะคะ แล้วก็เอาอาหารให้มันกินเนาะ เป็นรางวัลให้มันนะคะ ทำทุกครั้งนะคะ ที่รีดเสร็จ จะรีดตอนไหนก็ช่างเช้าเที่ยงเย็น แต่พอรีดเสร็จก็คือเอาอาหารให้มัน มันจะรู้ตัวนะคะ เพราะว่าถ้ามันรีดเสร็จแล้วอ่ะ มันจะรีบกลับเข้าคอกและเพื่อรับรางวัลนะคะ โอเค คลิปนี้แค่จะโชว์ว่าการฝึกพ่อพันธุ์ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ ใครก็ทำได้นะ อย่างเราอย่างที่บอกเป็นผู้หญิงยังทำได้เลยนะคะ ก็หัดนะคะ ครั้งเดียวค่ะ พ่อพันธุ์ฝึกขึ้นหุ่นแล้วถ้ามันได้ขึ้นหุ่นแล้วมันเสร็จนะคะ หมายถึงมันรีดน้ำเชื้อจนเสร็จ ครั้งต่อไปก็ไม่ยากแล้วค่ะ มันจะกระโดดขึ้นหุ่นเองเลยนะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel on YouTube และคำภูเงินฟาร์มเพจ on Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ